เว็บพนันอันดับต้นๆของไทย ยูฟ่าเบ็ท หนึ่งหกแปด เอ็กซ์ ฝากถอนด้วยระบบอัตโนมัติ รวดเร็วทันใจ มาพร้อมบริการแทงบอลออนไลน์ คาสิโนออนไลน์ บาคาร่าออนไลน์ และอื่นๆอีกมากมาย แอดไลน์เข้ามาได้ที่ แอท ยูฟ่าเบ็ท หนึ่งหกแปดแปด เอ็กซ์ หรือกดลิงก์ที่ใต้คลิปได้เลย
กราบสวัสดีครับผมอยู่กับผมเฮียบอสแรมโบอีกแล้วนะครับผมนี่วันนี้อยู่กับเกมคินเลนครับผมผมมีงบอยู่หมื่นเจ็ดครับผมมาผมจะทำการปรับ bet สูงๆไว้เลย โอเควันนี้ผมจะมาลองเล่น bet สูงๆเนี่ยเริ่มต้นที่สองร้อยก่อนนะครับผม มา เป็นยังไงตอนนี้เหลืออยู่หมื่นสี่แล้วผมไม่มีวิแววอะไรเลย มาครับ โอ้โหโคตรสวยครับผมแตกห้าร้อย โอ้โหมาอีกแล้ว เก้าร้อย เก้าร้อยโอ้โหพันแปดโอเคเป็นยังไง มาจากไหนไม่รู้ อยู่ดีๆก็มาครับผมนี่ใครอยากเล่นเกมแบบนี้นะครับผมแอดเข้าไปได้ที่ ยูฟ่าเบ็ท หนึ่งหกแปดแปด เอ็กซ์ นะครับผมนี่มีเกมมากมายให้ท่านผู้ชมได้เลือกเล่น โอ้โหมีเยอะครับผมลองเข้าไปดูได้เลยครับผม มาเรามาลุยกันที่เกมต่อดีกว่าโอ้โหตอนนี้เราอยู่หมื่นสามโอเคเลขสิบสวยงามครับผมติดวายมาสวยโอ้โห มาอีกแล้ว มานิดเดียวเองโอ้โหเมื่อกี้ติดวายโคตรเยอะครับผมแต่มาแค่นิดเดียวครับผม โอ้โหเสียดายว่ะอือหือสวยครับผมหนึ่งร้อยบาท กับ โถเงินนะผมโถทองอะไรอย่างงี้ มา โอ้โหไม่ติดเลยครับผม สี่ร้อยเข้าไปแล้วก็ยังไม่ติดครับผม อือหือ ท่านผู้ชมไม่ได้ได้ทันสังเกต ผมปรับเบ็ดไปที่สี่ร้อยแล้วนะครับผม ไป เปิ๊บเปิ๊บ สวยครับอือหือ ขอ free spin สักทีสักทีสิ สวย เฮ้ยเหลือห้าพันแล้วทำไมไม่แตกให้เราเลยครับผม งบ เงินหมื่นหมื่นเจ็ดจะหายไปในพริบตาไม่ได้ โอ้โห ไม่เหลือซากเลยครับผมมาครับ เรายังมีความหวังอยู่ เออสวยครับผม มีอีกไหมไม่มีครับผมมาสวยมีอีกหรือเปล่าหมดแล้วครับ อือหือ โอ้โหมาครับผมแปดร้อยโอเคห้าร้อยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอเคเรียบร้อยครับผมโอ้โห free spin เข้าเรียบร้อยแล้วครับผมมา หนึ่ง อื้อหือ โคตรสวย มีอีกไหม มีอีกครับผม แตกลงมาอีก ลงมาอีก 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 มีอีกไหม ไม่มีครับผม โอ้โห แตกเกือบหมื่นครับผม เฮ้ย อยู่ดีๆก็ได้มาเฉยครับผม โอ้โห ได้ free spin เอ่อ scatter หกตัว มีอะไรบ้างครับผม ดูดิ โอ้ มีแต่บวกเลยครับผม ไม่มีคูณเลยครับผม อื้อหือ บวกรอบเป็นสิบแปดรอบครับผม โอ้โห อยู่ดีๆก็ได้มาหมื่นหนึ่งครับผม อ่ะ เมื่อกี้หมุนได้หมื่นหนึ่งดู free spin เอ่อ scatter รอบนี้เราจะได้กี่บาทกลับบ้านไปครับผม มา โอ้ ได้พันแปดแล้วเมื่อกี้ ปึ๊บ สวย เก้าร้อยหกสิบเข้าไป มา เท่าไหร่เอ่ย สามร้อยยี่สิบ คูณทีละหนึ่ง ทีละหนึ่งครับผม ไม่เป็นไรครับผม ขอให้ได้ทุนคืนนะผม อีกแค่ไม่กี่พันนะผม โอ้โห มา free spin เข้า มีไหม มีไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หมด ไม่มีครับผม ไป ต่อไป ต่อไป โอเค ตัว J มาครับผม เท่าไหร่ สองร้อยบาทก็เอาครับผม เฮ้ย เฮ้ย เอาหน่อย อือหือ ขออีกที ขออีกที เฮ้ย ไม่ติดเลยเหรอ โอ้โห หลายรอบแล้วนะ หมุนฟรีเนี่ย โอเค มาได้เท่าไหร่ เก้าร้อยหกสิบครับผม โอ้โห อีกแค่ไม่กี่พันครับผม ได้ทุนครับผม จะเท่าทุนคืนหรือเปล่า หรือจะได้กำไรครับผม มี มีอะไรเข้าไหมครับผม มาเลขสิบสวย สามร้อยยี่ จัดไปงามๆ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ ติดวายมา โอเคสวย เจ็ดพันหกร้อยครับผม อื้อหือ แตกเป็นหมื่นหมื่นแล้วครับตอนนี้ อื้อหือ หมื่นสี่สวยงาม โอเค เป็นยังไงกับมังกรผงาดครับผม อื้อหือ ไม่ใช่มังกรสิ กิเลน อื้อหือ โอ้โห สุดยอดเลยครับผมกับการได้ฟรีรอบนี้ โอเค ดูดิเท่าไหร่ สี่หมื่นสองครับผม อื้อหือ โห ไม่เอาเป็นแสนเลยล่ะเฮ้ย ขนาดนี้แล้ว ไม่เอาเป็นแสนเลยล่ะ โอ้โห เลยตั้งหลายรอบ ตั้งเจ็ดรอบครับผม ใครนะครับผมที่อยากเล่นเกมแบบนี้นะครับผม แอดเข้าไปได้ที่ ยูฟ่าเบ็ด หนึ่งหกแปดแปด เอ็กซ์ นะครับผม นี่แตกดี แตกดีแบบนี้แน่นอนครับผม รับประกันนะครับผม มา สวยไม่ติดครับผม ได้ free spin มาหนึ่งรอบแทน ก็ยังดีครับผม โอเค มาอีกรอบ มาอีกรอบ รอบฟรีสองรอบเลยเฮ้ย อื้อหือ ติดวายมาครับผม อื้อหือ free spin เข้าอีกแล้ว โอ้โห แตกหมื่น แตกหมื่นสองครับ อื้อหือ โอ้โห ตอนนี้มีเจ็ดหมื่นสองแล้ว โอ้โห ทำไมมันเยอะเกิน โอ้โห ใช้ยังไงหมดเนี่ย ชาตินี้ อื้อหือ แบบเดียวแล้วครับผม เฮ้ย เหลือสองรอบสุดท้าย ว่าไง ไอ้หนุ่ม มา อื้อหือ สี่พัน มา ไม่ติดครับผม รอบสุดท้ายว่าไงโนม หมดแล้ว โอเค เป็นยังไงดูดิ หกหมื่นสี่พันหกร้อยแปดสิบ ครับผม อื้อหือ โคตรเยอะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผม กับสำหรับคลิปนี้ ใครชอบแบบนี้ครับผม อย่าลืมครับผม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยครับผม สำหรับวันนี้ผมขอลากันไปก่อนครับผม บ๊ายบายครับ จุ๊บๆ